ทำเอาแฟนๆ และชาวเน็ตที่ติดตามนะคะและเชียร์คู่ของ มายเมทเนท กับเอวาคุณผู้ชมขาต่างก็ใจหายกันอยู่ไม่น้อยหลังจากที่ มายเมทเนท นะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังออกมาประกาศกลาง ไอ จี นะคะพร้อมกับมีการแท็กหาทางด้านของเอวาด้วยเหมือนกันว่าทั้งสองคนเนี่ยได้ปิดฉากความรักนะคะไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเป็นการจากกันด้วยดีและเป็นการตัดสินใจที่ยากมากค่ะคุณผู้ชมขาทำเอานะคะชาวเน็ตแฟนๆที่ติดตามเนี่ยก็แห่เข้าไปร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งเนทมายเมทเนทนะคะกับเอวาอย่างมากมายโดยคุณผู้ชมคะสำหรับเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นนะคะด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายคอนเทนต์ที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากนะคะจนแฟนๆหลายคนจับจิ้นลุ้นอยากให้เป็นคู่จริงจนกระทั่งนะคะฝ่ายชายเนี่ยเดินหน้าจีบค่ะคุณผู้ชมจนทำให้เอวานะคะเริ่มใจอ่อนและเปิดใจให้จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะผ่านมาสองปีแล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของเนทนะคะและเอวาเนี่ยเคยเล่าจุดเริ่มต้นความรักผ่านทางรายการแฉให้ฟังนะคะว่าทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่สนามมวยนะคะที่เนทเนี่ยเป็นคนจัดรายการขึ้นมาเองและตอนนั้นนะคะยังไม่รู้จักกันค่ะคุณผู้ชมเจอกันก็แค่ทักทายนะคะสวัสดีและแยกย้ายกันไปก็ผ่านมานะคะ สองถึงสาม เดือนค่ะก็ได้เจอกันอีกครั้งเนทเนี่ยจึงติดต่อนะคะเอวามาทำคลิปร่วมกันหลังจากถ่ายงานเสร็จนะคะก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมซึ่งเนทเองเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าตอนนั้นคิดกับเอวาแค่เพื่อนค่ะแต่พอวันต่อมานะคะก็มีการถ่ายคลิปด้วยกันอีกซึ่งเป็นคอนเทนต์นะคะเล่นซ่อนแอบในจังหวัดภูเก็ตซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องอยู่ด้วยกันเช้าถึงเย็นนะคะจึงเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เนทเนี่ยรู้สึก spark เนทก็พูดถึงเอวานะคะว่าเป็นคนน่ารักอีกทั้งยังนะคะเป็นคนจริงจังมีเป้าหมายในชีวิตคุณผู้ชมคุยกันแล้วเนี่ยทำให้เนทนะคะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองได้จากจุดนี้แหละค่ะเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เดินหน้าจีบเอวาด้านเอวาเนี่ยก็บอกนะคะว่าในวันแรกที่ได้เจอเนทเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเรานะคะเหมือนกันหลายอย่างเช่นนะคะชอบฟังเพลงนะคะมีความคิดเหมือนกันเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะและเอวาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่มีสเปคแต่ถ้ารู้สึกว่าใครที่ใช่เนี่ยก็คือใช่นอกจากนี้นะคะเอวาก็ยังเคยเล่าถึงความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งเป็นการจบกันที่ไม่ดีเมื่อตอนอายุสิบแปดนะคะไว้ว่าถ้ามีความรักแล้วไม่ดีแล้วตอนจะจบกันเราก็รู้สึกไม่ดีเพราะว่าเมื่อไหร่นะคะที่เรามีความรักเราจะทุ่มเทนะคะให้กับความรักมากแบบให้เต็มร้อยเลยนะคะแต่เราเนี่ยก็ได้กลับมาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ เองตอนนี้เนี่ยก็คุยกันกับเน็ตอยู่นะคะแต่ก็ต้องขอรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป จนกระทั่งนะคะเน็ตและเอวาเนี่ยได้ตกลงเป็นแฟนกัน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะคุณผู้ชมออกมาให้แฟนคลับนะคะได้เห็นอยู่บ่อยๆ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็พากันไปเจอครอบครัวนะคะของทั้งสองฝ่ายแล้ว เน็ตเนี่ยก็เคยบอกนะคะว่าที่พูดภาษาไทยชัดแจ๋วนะคะ ทั้งๆที่เป็นคนอเมริกา ก็เพราะว่าต้องพูดภาษาไทยให้ชัด ถึงจะจีบเอวาได้ค่ะคุณผู้ชม ก็เลยต้องตั้งใจเรียนเลยนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยเราคุยกันสองคนจะเป็นภาษาอังกฤษมากกว่า ความรักนะคะของทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางมาเรื่อยๆคุณผู้ชม จนกระทั่งนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ แฟนคลับนะคะต่างก็พากันจับสังเกต และก็มีการตั้งข้อสงสัยนะคะ ตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าเน็ตกับเอวาเนี่ยเลิกกันแล้วหรือไม่ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆนะคะ เหมือนแต่ก่อนออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม จนกระทั่งนี่แหละล่าสุดนะคะ ที่เน็ตก็ได้มีการตัดสินใจค่ะคุณผู้ชมขาออกมาโพสต์นะคะ ข้อความยอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์ลงแล้วนั่นเองคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับเรื่องราวของเน็ตกับเอวาคุณผู้ชมคะทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นการจบกันด้วยดีนะคะในครั้งนี้ยังไงเองทางเรานะคะ Bright Entertain ก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ